สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นความรู้เกี่ยวกับในเรื่องของความฝันนะครับซึ่งคนเรานั้นเมื่อหลับนอน อาจจะมีนิมิตหรือว่าความฝันนะครับมาปรากฏในความฝันในเรื่องราวต่างๆนะครับอาจจะมีทั้งคุณและเกิดโทษนะครับจริงบ้างไม่จริงบ้างนะครับ บางครั้งความฝันบอกโชคลาภบ้างบอกลางร้ายให้รู้ล่วงหน้าก็มีนะครับซึ่งความฝันนั้น เกี่ยวกับ การนอนหลับนะครับและเชื่อมโยงกับจิตของผู้ฝันครับรวมทั้ง มีส่วนเกี่ยวพันกับกรรมด้วยเช่นกันนะครับ ต้นเหตุของความฝันนั้นแบ่งออกเป็นสี่ประการด้วยกันนะครับประการแรกนะครับ บุรพนิมิตนะครับความฝัน เกิดจากเรื่องราวในอดีตมาปรากฏให้คนนั้นฝันไป มักเป็นเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นจริง มา มาปรากฏบอกลางหรือโชคลาภต่างๆนะครับในความฝันครับ ประการที่สอง จิตนิวรณ์นะครับความฝันเกิดเพราะมีอารมณ์จดจ่อกับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ซึ่งความฝันอย่างนี้ อาจจะเป็นเพราะอารมณ์จิตของผู้ฝันนั้นได้ผูกพันกับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง อยู่อย่างมากตลอดเวลานะครับทำให้เมื่อหลับไปแล้วก็จะเกิดความฝันในสิ่งนั้น เรื่องนั้นๆนะครับผู้ที่ฝันผู้ที่ฝักใฝ่อยู่หรือได้พบเห็นแล้วจดจำโดยไม่มีวันลืมนะครับอันนี้ก็เป็นอีกประเภทหนึ่งนะครับ ประการที่สามก็คือเทพสังหรณ์นะครับความฝันเกิดขึ้นเพราะเทวดาบันโดบันดลหรือบันดาลนะครับความฝันเช่นนี้เป็นเพราะเทวดาผู้ปกปักรักษาคุ้มครองธรรมะได้ดลบันดาลให้ผู้ฝันเกิดความฝันไปนะครับเพื่อสำแดงแจ้งเหตุการณ์ล่วงหน้า โดยเฉพาะเรื่องมงคลแต่ถ้าเป็นฝันร้ายเรื่องร้ายก็จะเป็น เหมือนกับการตักเตือนให้ผู้ฝันได้ระมัดระวังภัยต่างๆและหาหนทางป้องกันนะครับ ประการที่สี่นะครับ ธาตุโขภะครับความฝันเกิดเพราะกินมาก นอนมากจนท้องไส้อืด ท้องขึ้นท้องเฟ้อนะครับธาตุไม่ย่อย เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เวลานอน หลับจะหลับไม่สนิทนะครับจึงเกิดฝันไปในเรื่องไร้สาระไม่มีมูลความจริงหรือให้ประโยชน์แต่อย่างใดนะครับ ในส่วนทางด้านวิทยาศาสตร์นะครับ การทำนายความฝันนั้นจะนิยมเรียกว่าการแปลความฝันนะครับ และการแปลความฝันในทางวิทยาศาสตร์จะต้องทราบบุคลิก และภูมิหลังของผู้ฝันนะครับ สิ่งแวดล้อมต่างๆ และเหตุการณ์ที่ฝังใจอยู่หรือเพิ่งเกิดขึ้นนะครับ นอกจากนั้นสามารถ จดบันทึกความฝันไว้ตลอดทั้งคืนเป็นเวลาหลายคืนติดต่อกันนะครับ การแปลฝันอาจจะทำให้ข้อมูลเกี่ยวกับสุขภาพทางกายและใจของผู้ฝันนั้นได้นะครับ แต่เนื่องจากยังมีผู้เชี่ยวชาญในด้านนี้น้อยนะครับ อีกทั้งเป็นงานที่ยุ่งยากและใช้เวลานานนะครับ จึงยังไม่เป็นที่แพร่หลายทำให้ผู้นั้น หรือว่าผู้ฝันนั้นส่วนใหญ่นิยมแปลความฝันแบบดั้งเดิมที่มีมาตั้งแต่โบราณนะครับ เพราะบางเรื่องวิทยาศาสตร์ก็ไม่สามารถหาข้อพิสูจน์ได้นะครับ และความเชื่อก็ยังคงมีผลกับคนเรามาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ ท่านใดที่ฝันว่าตนเองค้าขายตามตำราทำนายทายทักว่าท่านจะได้รับความสุขทั้งครอบครัว ท่านได้ไปท่องเที่ยว พักผ่อนกันอย่างสนุกสนาน เลขเด่นที่น่าเสี่ยง สี่เจ็ด ห้าห้า ห้าแปด แปดสอง สองสี่สอง สองแปดสอง ห้าห้าแปด ท่านใดที่ฝันเห็นค้างคาวบินหรือเกาะอยู่บนต้นไม้หรือในบริเวณบ้าน ตามตำราทำนายทายทักว่าท่านจะได้รับความสุข ถ้าเจ็บไข้ได้ป่วยจะหายหรือทุกข์ต่างๆภายในบ้านจะหมดสิ้นไป เลขเด่นที่น่าเสี่ยง สามศูนย์ สี่ห้า หกห้า สี่ห้าหก สองหกห้า แปดหนึ่งสอง ท่านใดที่ถูกจองจำพันธนาการอยู่ในคุก หรือฝันว่าตนเองถูก พาตัวเข้าไปในห้องขัง หรือฝันว่า ถูกตรีตรวนจองจำในลักษณะต่างๆ ตามตำราทำนายทายทักว่าท่านจะพ้นเคราะห์หมดโศก หรือท่านจะมีโชคลาภทางการเสี่ยงโชคในรูปแบบต่างๆ เลขเด่นที่น่าเสี่ยง สี่หนึ่ง สี่หก สี่เจ็ด หนึ่งสี่สอง สามสามสี่ เจ็ดห้าหก ท่านใดที่ฝันเห็นคูน้ำหรือลำคลอง หรือเดินทางด้วยพาหนะไปทาง ลำน้ำลำคลอง น้ำใสเย็น และ เงียบสงบ ตามตำราทำนายทายทักว่าท่านจะได้รับความสุข เพราะ เรื่องเดือดร้อนและทุกข์ต่างๆล่องลอยหายหมดสิ้นไปกับสายน้ำ คนที่ฝันนี้มักจะเกิดขึ้นในขณะที่มีทุกข์หรือมีการเจ็บไข้ได้ป่วย ถ้าท่านได้ฝัน อาการป่วยไข้ก็จะหายไปด้วย เลขเด่นที่น่าเสี่ยง ศูนย์เจ็ด เจ็ดเจ็ด สองเจ็ด เจ็ดสองเจ็ด สองสองเจ็ด สองศูนย์เจ็ด ท่านใดที่ฝันเห็นคู่รักหรือคนรัก ได้มีการกอดรัด พูดคุยกันในความฝัน ตามตำราทำนายทายทักว่าท่านจะต้องพลัดพรากจากกัน หรือมีอุปสรรคมาคอยขัดขวางทางรักไม่ให้สมความปรารถนา ถ้าในความฝันเป็นคนแปลกหน้าที่บังเอิญไปพบกัน ตามตำราทำนายทายทักว่าจะมีศัตรูที่เป็นเพศตรงข้ามคอยปองร้ายกลั่นแกล้งหาเรื่องให้อยู่ตลอดเวลา เลขเด่นที่น่าเสี่ยง ห้าห้า หกหก สามสาม สามสามห้า สามหกหก เจ็ดแปดสี่ หกสามสาม ท่านใดที่ฝันเห็นคนนั่งแคร่หาม หรือคานหาม หรือตนเองได้นั่งไปบนแคร่ในขบวนแห่ ตามตำราทำนายทายทักว่า ท่านจะได้รับเคราะห์หนัก ถึงเสียข้าวเสียของ หรือเสียญาติมิตรผู้ใหญ่ หากเป็นความจะแพ้คดีย่อยยับ ดังนั้นดวงของท่านอยู่ในช่วงขาลง ท่านไม่เหมาะที่จะทำการเสี่ยงโชคใดๆ หรือคิดจะลงทุนทำอะไร ควรชะลอ และวางแผนไว้ให้ดีก่อนในช่วงนี้ ท่านใดที่ฝันเห็นคนหิ้วโคมตะเกียงเดินผ่านหน้าไป หรือฝันว่าได้หิ้วโคมตะเกียง มีคนนำหน้าพาเราเดินไป ตามตำราทำนายทายทักว่าท่านจะได้รับข่าวดีหรือได้เดินทางไกลไปต่างประเทศ เพื่อดูงานหรือติดต่อเจรจาทางการทูต และนำพาซึ่งชื่อเสียงและทรัพย์สินเงินทอง เลขเด่นที่น่าเสี่ยง สี่สี่ สี่แปด สี่เก้า สี่สี่แปด สี่สี่เก้า ท่านใดที่ฝันเห็นโครงกระดูกคนหรือโครงกระดูกของสัตว์ ตามตำราทำนายทายทักว่า ท่านกำลังจะหมดเคราะห์ หมดโศก หมดโรค หมดภัย ทุเลาจากอาการเจ็บไข้ได้ป่วยต่างๆ เลขเด่นที่น่าเสี่ยง สี่ศูนย์ สี่สี่ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ศูนย์สี่ ท่านใดที่ฝันว่าได้ลุยโคลนหรือเหยียบย่ำโคลนติดเท้าขึ้นมา ตามตำราทำนายทายทักว่า ความฝันนี้จะบอกเหตุให้รู้ว่าจะเกิดทุกข์เพราะโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ หรือได้รับอันตรายจากอุบัติเหตุต่างๆ ท่านควรระวังให้จงหนัก และท่านอย่าประมาทในการใช้ชีวิต โชคลาภจากการเสี่ยงโชค ไม่เหมาะสมกับท่านในช่วงนี้ ท่านควรงดไว้ก่อนเป็นดีที่สุด ท่านใดที่ฝันเห็นเครือญาติหรือพี่น้องที่จากกันไปไกล ตามตำราทำนายทายทักว่าฝันนี้จะบอกเหตุทั้งทางดีและทางร้ายที่เกี่ยวกับเครือญาติ หรือมีลาภลอยเข้ามาแบบฟุกๆ เลขเด่นที่น่าเสี่ยง ศูนย์ห้า ศูนย์เก้า สามศูนย์สาม สามศูนย์ห้า สามศูนย์เก้า หกศูนย์เก้า